สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง THA Internews ครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ 7 ตุลาคม 2566 นะครับ มีรายงานข่าวว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้ประกาศในวันที่ 5 ตุลาคม 2566 ว่ารัสเซียดำเนินการทดสอบขีปนาวุธร่อนพลังงานนิวเคลียร์ชื่อว่าบูเรเวสนิกเป็นครั้งสุดท้ายสำเร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากที่โฆษกของเขาได้ปฏิเสธรายงานของนิวยอร์กไทม์เรื่องการทดสอบขีปนาวุธชนิดนี้ตอนนี้เราเพิ่งเสร็จงานเกี่ยวกับอาวุธเชิงยุทธศาสตร์สมัยใหม่ที่ผมเคยพูดและประกาศไปเมื่อไม่กี่ปีก่อนอย่างแท้จริงแล้ว ปูตินกล่าวขณะร่วมประชุมที่รีสอร์ทในเมืองโซชิบอกว่าการทดสอบครั้งสุดท้ายของขีปนาวุธร่อนพลังงานนิวเคลียร์พิสัยทำการทั่วโลกบูเรเวสนิกประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ทั้งนี้รัสเซียเปิดตัวขีปนาวุธร่อนหรือว่า cruise missile บูเรเวสนิกในปี 2561 และยกย่องว่าเป็นจรวดที่มีพิสัยทำการแทบจะไร้ขีดจำกัดอย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับขีดความสามารถของอาวุธชนิดนี้ออกมาอย่างเป็นทางการเจ้าหน้าที่ขององค์กรรณรงค์ควบคุมอาวุธ Nuclear Cease Initiative บอกกับนิวยอร์กไทม์ว่าเท่าที่มีข้อมูลเปิดเผยออกมานั้นเคยมีการทดสอบขีปนาวุธบูเรเวสนิกหรือที่นาโต้เรียกกันว่าสกายฟอลอย่างน้อย 13 ครั้งระหว่างปี 2560 ถึง 2562 และประสบความล้มเหลวทั้งหมดหน่วยงานต่างๆของรัสเซียรวมถึงกระทรวงกลาโหมยังไม่ออกมายืนยันคำพูดของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแต่ภาพถ่ายจากดาวเทียมเมื่อเดือนก่อนหน้านั้นชี้ว่ารัสเซียเพิ่งสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกใหม่บนเกาะห่างไกลนั่นก็คือเกาะโนวายาเซมลียาในทะเลบาเรนต์เหนือที่โซเวียตเคยใช้ในการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ด้วยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินยังประกาศด้วยว่าพวกเขาเกือบเสร็จงานเกี่ยวกับขีปนาวุธข้ามทวีปสามัดแล้วด้วยและบอกว่ารัสเซียไม่มีแผนที่จะเปลี่ยนนโยบายเกี่ยวกับการใช้นิวเคลียร์แต่อาจถอนสัตยาบันที่เคยมีให้ไว้กับทางด้านสนธิสัญญาแบนการทดสอบนิวเคลียร์ปี 1996 เนื่องจากว่าสหรัฐถึงแม้จะลงนามแต่ก็ไม่เคยได้ให้สัตยาบันจึงเป็นไปได้ที่รัสเซียนั้นจะทำแบบเดียวกัน นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นได้ออกมาประกาศนะครับว่าพวกเขาได้ดำเนินการทดสอบขีปนาวุธขั้นสุดท้ายอย่างขีปนาวุธพลังงานนิวเคลียร์ที่ชื่อว่าบูเรเวสนิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กลายเป็นที่จับตามองนะครับว่าความสำเร็จนี้ของรัสเซียนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะปัจจุบันนั้นยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับขีปนาวุธชุดนี้ออกมาให้สาธารณชนนั้นได้เห็นได้ทราบว่ามีสมรรถนะขนาดไหนอย่างไร นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ